ญี่ปุ่นนะประชากรลดฮวบ <laughs> เก็บภาษีแก้ปัญหาบ้านร้างเต็มเมืองนะครับข่าวนี้ผมเอามาจากประชาชาติธุรกิจนะคือโดยสรุปก็คืออย่างนี้ ประชากรญี่ปุ่นเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมาก่อนเรานะแต่ประเทศไทยเพิ่งเข้าได้ปีนี้ปีที่แล้วไม่รู้อะแต่เข้าแล้วนะครับโดยสรุปแบบนี้นะแบบฟังแล้วน่ากลัวมากเลย เขาบอกว่าคน ประชากรที่ญี่ปุ่นน่ะคุณรู้ป่ะ มันมีคนมันลดลงวันละ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะ <laughs> ประเทศญี่ปุ่นคนมันลดลงเรื่อยๆวันละ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะ คือ คือตายกับเกิดมันติดลบวันละ หนึ่งพันห้าร้อย เฮ้ย วันละ หนึ่งพันห้าร้อย นี่สิบวันก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน สามสิบวันก็ สี่หมื่นห้าพัน ปีหนึ่งปีหนึ่งประชากรญี่ปุ่น หายไปปีละ ห้าแสน คนเลยเหรอ อืมประชากรญี่ปุ่นจะหายไปปีละ ห้าแสน คน นะสิบปีก็ห้าล้านคน ยี่สิบปีก็สิบล้านคน โอ้โห นี่มันจะหมดประเทศไหมเนี่ย <laughs> นะครับ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยเขาก็บอกว่า อีกประมาณสิบปีประชากรประเทศไทยก็จะลดลงนะเหมือนกันเลยนะคือคนตายมันมากกว่าคนเกิดอ่ะอืม นะครับ ปัญหาสังคมสูงวัยของญี่ปุ่นเนี่ยกำลังปรากฏให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมในหลายด้านนะครับ หนึ่งในนั้นคือปัญหาที่พักอาศัยถูกทิ้งร้างนะครับหลังจากที่ผู้พักอาศัยเดิมเสียชีวิตลง และไม่มีผู้เข้ามาจัดการดูแล ปล่อยให้กลายเป็นบ้านร้าง สกปรก เป็นแหล่งสกปรกและเสี่ยงต่อการพังทลาย ซึ่งเป็นปัญหาที่ญี่ปุ่นกำลังเผชิญท่ามกลางการลดลงของจำนวนประชากร ราววันละ หนึ่งพันห้าร้อย คน นะครับหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ Financial Times บอกว่า รัฐบาลท้องถิ่นในหลายเมืองของญี่ปุ่นกำลังพิจารณาจัดการปัญหาบ้านร้างที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยใช้มาตรการทางภาษีในการกระตุ้นให้ผู้เป็นเจ้าของ กลับมาจัดการที่พักอาศัย อย่าปล่อยให้มันเป็นบ้านร้าง นะครับ โดยปัญหาบ้านร้าง หรือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอากิยะนะครับ หมายถึงบ้านที่ถูกปล่อยทิ้งร้างเป็นเวลานาน หลังจากที่ผู้สูงอายุที่เป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตลง และทายาทไม่ไม่เข้าไปอยู่อ่ะนะแล้วก็ไม่เข้าไปจัดการด้วย ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละนะกำลังเป็นปัญหาที่ปรากฏให้เห็นในหลายเมือง พร้อมกับสภาวะสังคมผู้สูงอายุของญี่ปุ่น นะครับ ข้อมูลปัจจุบันของญี่ปุ่นนะเขาบอกว่า ในปี สองพันสิบแปด เนี่ย สี่ปีที่แล้วนะครับ มีที่พักอาศัยในราวในญี่ปุ่นราวๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ แปดจุดห้า ล้านยูนิต ทั่วประเทศถูกทิ้งร้าง นะครับ ขณะที่สถาบันวิจัยโนมุระคาดการณ์ว่า หากยังไม่มีการแก้ปัญหาดังกล่าว จำนวนบ้านร้างของญี่ปุ่นจะเพิ่มสัดส่วนเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบสอง ล้านยูนิตในปี สองพันสามสิบแปด จะกลายเป็นเมืองร้างเลยเหรอ โอ้โห คิดภาพแล้วน่ากลัวนะ คนแก่นอน แล้วคนแก่ ผมว่าเอาเป็นว่า ผมว่าคงต้องมีคนแก่ตายอยู่ในบ้านมั้งแหละวะ คือแบบ ไม่มีคนดูแล แล้วก็ โอ้โห สงสารนะ อ้าว แล้วสมมุติว่า ตายอยู่ในบ้านแล้วไม่ยอมไปไหนอะเนาะ แล้วก็ เอ่อ พอไปทำเอาคนแก่ไปทำศพ ทำพิธีศพอะไรเรียบร้อย ญาติพี่น้องก็ไม่อยู่บ้านก็ร้างอยู่อย่างนั้น แล้วก็เป็นบ้านที่คนแก่อยู่ก่อนตายเงี้ย โอ้โห ขนหัวลุก นะฮะ โอ้โห มันจะมีประมาณ มันจะมีบ้านร้างอยู่ในญี่ปุ่นประมาณ ยี่สิบสอง ล้านยูนิตเลยหรือว่าสอง ยี่สิบสอง ล้านหลัง หรือว่าเป็นคอนโด เอาเป็นว่ายูนิตแล้วกัน มันจะน่ากลัวขนลุกขนพองขนาดไหนเนี่ย นะฮะ เขาบอกว่าอย่างนี้ ทั้งนี้นะฮะ ปัญหาบ้านร้างส่วนหนึ่งเป็นผลจากมาตรการภาษีของญี่ปุ่น ที่ใช้มาอย่างยาวนาน โดยที่ดินสำหรับการอยู่อาศัยจะถูกเก็บภาษีต่ำกว่าที่ดินประเภทอื่นประมาณ สามถึงสี่ เท่า ตามนโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจของญี่ปุ่น อ่า แล้วมัน มัน มัน แล้วมันมีปัญหาไงวะ ไม่เข้าใจ คือเก็บภาษีต่ำกว่า ที่ดินประเภทอื่นแล้วมันมีปัญหาไงเนี่ย นะ มาตรการดังกล่าวส่งผลให้หลังจากที่ผู้อยู่อาศัยส่วนหนึ่งเป็นผู้สูงวัย เสียชีวิตลง ทายาทที่พักอาศัยอยู่ต่างถิ่นมักจะคงสภาพที่พักอาศัยไว้เช่นเดิม เพื่อประโยชน์ทางภาษี อ๋อ ก็คือปล่อยบ้านมันวะล้างไว้อย่างนั้นแหละไม่เป็นไร นะ เพราะว่ามันเสียภาษีถูก อ่า นะ แต่การที่ปล่อยบ้านร้างไว้เนี่ย มันก็จะขาดการจัดการปรับปรุงดูแล นะครับ จนสุดท้ายเนี่ย บ้านมันก็เลยเสื่อมโทรม ก็กลายเป็นบ้านร้างเต็มบ้านเต็มเมืองญี่ปุ่น นะครับ เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ รัฐบาลท้องถิ่นของญี่ปุ่นเนี่ย หลายแห่งจึงกำลังพิจารณานะครับ มาตรการจัดการกับบ้านร้างเหล่านี้ โดยเฉพาะที่เกียวโตนะ ที่มีบ้านร้างอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน หลัง เป็นเมืองแรกของญี่ปุ่นที่จะเตรียมประกาศใช้อัตราภาษีใหม่สำหรับบ้านร้างโดยเฉพาะ โดยอัตราภาษีจะขึ้นอยู่ขนาดและตำแหน่งที่ตั้งของบ้านร้างแต่ละหลัง แต่มาตรการนี้ยังต้องผ่านการเห็นชอบจากกระทรวงกิจการภายในประเทศ รวมถึงสภาเมืองด้วยนะครับ อ่านะครับคุณฮิโรยุกินาคากามินะฮะ อ่าไม่ใช่ อาร์ โอ อี นะ <laughs> หรือชื่ออะไรผมไม่ค่อยรู้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นแฟน เอ วี ญี่ปุ่นนะ ไม่มีอะไรบ้างนะ อาร์ โอ อี แล้วก็ อะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้อะ <laughs> รู้จักแต่โดเรมอนโนบิตะ อืม คุณฮิโรยุกินาคากามิผู้จัดการระบบภาษีบ้านร้างของเมืองเกียวโตระบุว่า ภาษีดังกล่าวจะเพิ่มทางเลือกในตลาดที่อยู่อาศัยมากขึ้นเพื่อที่คนญี่ปุ่นจะได้ไม่ทอดทิ้งทรัพย์สินเหล่านั้น แต่ส่งมอบให้กับคนรุ่นถัดไป แต่จะเพิ่มหรือลดลงภาษีอันนี้ไม่รู้เขาไม่ได้บอก ขณะที่หนังสือพิมพ์นิเคอิบอกว่า รัฐบาลท้องถิ่นของอามางาซากิ อีกเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เตรียมพิจารณาให้ที่ดินที่มีบ้านร้างทรุดโทรมเสี่ยงต่อการพังทลาย ไม่จัดเป็นที่ดินสำหรับการอยู่อาศัยและจัดเก็บภาษีด้วยอัตราที่สูงขึ้น เช่นเดียวกับเมืองโกเบที่ตัดสินใจให้ที่ดินที่มีบ้านร้างเจ็ดสิบแห่งภายในเมืองไม่เข้าข่ายที่ดินสำหรับอยู่อาศัยแล้วเช่นกันอ่าโอเคสรุปคือใครปล่อยเป็นบ้านร้างมึงโดนภาษีเต็มๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมึงจะให้ใครไปอยู่วะก็มันลูกหลานมันอยู่ของบ้านของมันอยู่แล้วอะ สมมติคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมีบ้านแล้วลูกหลานมันอยู่คนละบ้านเนี่ยคุณตาคุณยายอะ แล้วคุณตาคุณยายตายไปแล้วแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้ไปอยู่บ้านนั้นน่ะแล้วมันมันก็ต้องเป็นบ้านร้างดิแล้วจะให้มันไม่ร้างก็คือต้องไปทำความสะอาดเช็ดถูปัดถูห้ามตัดยงตัดหญ้าทาส่งทาสีให้ดูไม่เป็นบ้านร้างเหรอ เออแล้วมันจะตีความยังไงว่าไม่เป็นบ้านร้างเนี่ย นะ เออเดี๋ยวก็อาจจะเป็นคล้ายๆเมืองไทยหรือเปล่า นะครับ ทำสวนมะนาวทำสวนกล้วย <laughs> อยู่ที่กลางเมืองซะเลยว่าเป็นเกษตรกรซะเลยกูเป็นเกษตรกรแล้วกูได้เสียภาษีเลยเกษตรกร นะเออแต่ถ้าเกิด ไอ้ที่กฎหมายแบบนี้มันเกิดในเมืองไทยนี่ผมไม่แน่ใจว่าคนไทยมันจะคิดมุกยังไงนะว่าเอ้ยบ้านมันไม่ให้เป็นบ้านร้างมันจะทำไงวะ <laughs> เออมันทำไงวะ เออไม่รู้เหมือนกันนะคิดไม่ออกนะ อย่างไรก็ตามนะยังคงมีข้อถกเถียงถึงมาตรฐานในการพิจารณาตัดสินว่าบ้านที่ถูกทิ้งร้างแต่ละหลังจัดเป็นที่พักอาศัยหรือไม่เออเนี่ยสิที่ผมพูดอยู่พอดีเลย ส่งผลให้รัฐบาลท้องถิ่นหลายแห่งหลีกเลี่ยงที่จะใช้มาตรการดังกล่าวนอกจากนี้แม้ว่ารัฐบาลท้องถิ่นจะมีอำนาจตามกฎหมายในการรื้อถอนบ้านร้างที่เสี่ยงต่อการพังทลาย แต่ก็ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการดำเนินการ การจัดการบ้านร้างจึงยังคงเป็นความท้าทายที่ทางการญี่ปุ่น ต้องเร่งหาทางออกท่ามกลางจำนวนประชากรที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง กระทั่งปริมาณที่พักอาศัยอาจสูงเกินความต้องการของคนในประเทศ จบนะอันนี้คือบอกเลยว่า นะครับ ระวังนะฮะเมืองไทยจะเป็นแบบนั้นและ developer จะอยู่ไม่ได้นะเพราะว่าคือมันมีบ้านเหลืออยู่อ่ะใช้คำว่าบ้านเหลืออยู่เต็มไปหมดเลยอืม บ้านเหลืออยู่เต็มญี่ปุ่นไปหมดเลย นะเอ่อ developer ต้องฟังไว้นะ <laughs> นะฮะเมืองไทยจะเข้าสู่แบบนี้หรือเปล่าเพราะว่า ประชากร มัน ตายมากเกิดน้อยนะครับเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วประเทศไทยเต็มรูปแบบ